โจทย์ก็คือให้กากบาทตัวเลขเท่ากับจำนวน น้องลองดูเบบีลองดูสิลูกร่มมีมีเท่าไหร่
หนึ่ง สองสาม
เลขสามตัวไหน
หนึ่งสองสามสี่
เลขสี่ตัวไหนลูก
มานี้ไม่ต้องบอกเดี๋ยวใช่ไหม
โอเคได้เลยตามนั้นเลย
หนึ่งสอง หนึ่ง
แผ่นต่อไปอันนี้นับจุดของเต่าทองนะคราวนี้ต้องละเอียดหน่อยแล้วนะ ลองนับจุดของเต่าทองดิลูก
หนึ่งสองสามสี่
มุมชนมุมเลยนะ โอเคพยายามมุมชนมุมเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ตอนนี้ จุดของเต่าทองมันไม่ครบ
อ่าเบบีมามีแนะนำเบบีนับจากซ้ายไปขวาหนึ่ง
จริงๆหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าจะได้ไม่สับสน แล้วก็กามุมชนมุมไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีบีดับแดงคางด้วย
เอาเร็วเร็วเร็วหกแล้วไง
เจ็ดแปดเก้า
อ่าเก่งมาก อ่ามุมชนมุมนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าเออข้อนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะจริงๆบีต้องทำข้อนี้ข้อนี้แล้วก็ข้อนี้อ่าไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
ข้อนี้ยังไม่ได้ทำลูกนับจากตรงตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก่งมากอ่า นับจากตรงนี้ลูก
หนึ่ง
อ่ะข้อนี้ก่อนก็ได้จะสิ่ง
หนึ่งสอง
นับจากตรงนี้ลูก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดอยู่ไหนสิบเอ็ดมี อ่าเก่งมากเลย